สวัสดีค่ะ วันนี้ปูนะคะ ปูมาอยู่กับคุณแม่เทพนะคะ คุณแม่มีอาการเป็นโรคหัวใจโตนะคะ ตอนนี้คุณแม่อายุ 62 ปีนะคะ เมื่อ 7 ปีที่แล้วคุณแม่ เป็นความดันสูงเป็นโรคหัวใจนะคะแล้วก็ได้ไปทำบอลลูนมาแล้ว 3 เส้น ตอนนี้นะคะคุณแม่ทานตัว HRT ที่เป็นตัวบำรุงหัวใจนะคะ วันละ 2 ซองทานมาแล้ว 2 เดือน ก็อยากจะสอบถามคุณแม่ค่ะว่า ทานแล้ว จากอาการที่เป็นมันดีขึ้นอย่างไรบ้าง
มันดีขึ้นไม่ค่อยจะวูบ แต่ก่อนมันจะวูบเดือนละ 3-4 ครั้งเดี๋ยวนี้ไม่วูบเลย ยิ่งทำงานหนักก็ได้อยู่ ไปค้าขายก็ได้อยู่แต่ก่อนไม่ได้เลยขี่รถก็ไม่ได้จะเป็นลม
อ๋อ แล้วตอนหน้าร้อน ตอนที่อากาศร้อนๆนะคะคนที่เป็นโรคหัวใจเขาจะมีอาการ
แต่ก่อนอยู่ยากเหงื่อแตกหายใจไม่ทั่วท้อง
ยัง อืม
แต่ต้องกินนี่มาดีขึ้นคือทนได้อยู่
อ่า
ไม่เป็นไร
เพราะว่าอากาศบ้านเราเนาะช่วง
เดี๋ยวมันร้อนมาก
มีนาเมษาคืออากาศร้อนมากแล้วที่บ้านเนี่ยคือร้อนแบบ ร้อนมากแล้วคนที่เป็นโรคหัวใจอย่างเงี้ย
แต่ก่อนจะทนไม่ได้เลย ต้องกินยานี่มาทนได้อยู่
ก็ อยากจะให้คุณแม่ฝากถึงคนที่มีปัญหาเรื่องความดันสูงโรคหัวใจคนที่บายพาสมาแล้วตอนนี้เขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าเขาจะทานหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่
ขอให้ทานเถอะ ถ้าทานแล้วมันจะดีขึ้น แต่ก่อนฉันก็ไม่เชื่อฉันมาทดลองทานตอนแรกว่ามันราคามันแพงหน่อยตอนแรกว่ามันเกินไปมันสูงว่าเราไม่มีรายได้ แต่ก็ลองมาทานดูแล้วมันดีขึ้นมากเลย เลยไม่เสียดายเรื่องเงิน 4,200 ลูกเขาส่งให้นี่ ช่วย
3,200 3,200แม่ 3,200
ตามมันสองมันดีขึ้นดีขึ้นทุกวันทุกวันก็เลยทานเป็นประจำเลยตอนนี้ ทุกเดือนทุกเดือนจะสั่งมาทุกเดือนเลย
เย้แล้วตอนนี้ปกติคุณแม่ทานยาวันละกี่เม็ดเพราะว่าเป็นทุกโรคเลยเบาหวานก็สูงความดันสูงอีกหัวใจอีกตอนนี้ทานยา
วันละ 8 เม็ด
เช้า
เช้าเย็น
เช้าเย็นรวม 8 เม็ดต่อวันนะคะแล้วก็ทานตัวนี้เสริม
จ้ะ จ้ะ รู้สึกว่าดีขึ้นมากเลย
จ้ะ
ตีไว้ว่า80 70 80% น่ะ
อืมอืมอืมเพราะ
ดีมากแต่ก่อนนี่โหย ถ้าร้อนหน่อยเนี่ยเอาแล้วเตรียมตัวแล้ว
บีบนวด
บีบนวดลูกเต้าพาไปโรงพยาบาลเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปโรงพยาบาลแล้ว
ใช่ ค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับท่านอื่นๆนะคะที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทานหรือไม่ทานดีนะคะก็สารอาหารแบบเจลของเรานะคะทานง่ายผู้สูงอายุหรือ
จ้ะ
ทุกเพศทุกวัยสามารถทานได้นะคะตัวนี้ HRT บำรุงหัวใจนะคะมีสารสำคัญที่ เราคิดค้นนะคะ ทีมวิจัยคิดค้นมาแล้วว่า เป็นสารที่ช่วยให้ หัวใจดีขึ้นหลอดเลือดดีขึ้นนะคะ ก็อยากให้ท่านที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทานหรือไม่นะคะ
ให้ทานเถอะ
คุณแม่มายืนยันแล้วว่า
จ้ะ จ้ะให้ทานเลย
บอล ค่ะ ก็คือบอลลูนสามเส้น
จ้ะ
น้ำตาลสูง ความดันสูง สรุปว่าเป็นทุกโรคอะเนาะยกเว้นโรคเกาต์ก็สามารถทานได้นะคะ
จ้ะ จ้ะ
ได้ขอบคุณค่ะคุณแม่
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.